สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับ มือถือ Android นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น Android แต่เป็น Android Go Edition นะครับ ตัวนี้ ก็ วันนี้ก็ มีข้อมูลมานานพอสมควรแล้วครับ แต่ผมไม่มีเครื่องมาทดสอบนะครับว่า ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Infinix นะครับ Smart ไฟว์ นะครับ ก็มีข้อมูลมาว่าถ้าเป็น Android Go เนี่ยไม่สามารถใช้ Android Auto ได้ นะครับ ทีนี้ผมก็ไม่มีเครื่องลองพอดี เครื่องนี้มาเปลี่ยนจอนะครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับ ก็มาเปลี่ยนจอซึ่งเป็น Android Go นะครับ ก็มาลองแล้วนะครับ ก็ใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสาย ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ หน้าจอบอก device not response นะครับ ก็ ใช้งานไม่ได้นะครับ นี่ก็ลง Android Auto แล้วนะครับ นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เนื่องจากเป็น Android Go นะครับ จะดูจากตรงไหนอ่าอันนี้ผมเข้าไปดูในการตั้งค่ามันก็ไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะ รีสตาร์ทมือถือ นะครับ จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ ก็พอดี อ่าผมก็สังเกตเห็นว่ามันเป็นอ่า Android Go นะครับ นี่ครับ Powered by Android Go Edition นะครับ นะครับ จะขึ้นชัดเจนเลย ว่าเป็น Android Go นะครับ Android Go Edition นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็น Android แบบนี้นะครับ มือถือของใครเป็น Android แบบนี้ ใช้ Android Auto ไม่ได้นะครับ เราเสียบเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ จะต้องเป็น Android ตัวเต็มนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูว่า ถ้ามือถือ Android Go Edition นะครับ ใช้งานไม่ได้ตามที่ มี ข้อมูลก่อนหน้านี้ออกมานะครับ ก็ใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้ลองทดสอบแล้ว ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าใช้งานไม่ได้จริงๆสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ มารีวิวกันสั้นๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ